สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับ วันนี้ต้อนรับ พี่น้อง มาจากต่างจังหวัดนะครับ มาจากจังหวัดพะเยานะครับ โทรติดต่อเข้ามาศึกษาดูงาน มาดูวิธีการเลี้ยงหนูในรูปแบบใหม่ๆนะครับ นวัตกรรมใหม่นะครับ ว่า เลี้ยงยังไงนะครับ เริ่มต้นยังไงดีนะครับ ระบบน้ำทำยังไงนะครับ นะครับก็เลย เอาแบ่งพ่อแม่พันธุ์ไปทดลองเลี้ยงดูก่อนนะครับนะครับผม นะครับไปศึกษาเรียนรู้ก่อนนะครับนะครับ ที่ฟาร์มเราก็มีไว้ให้ดูหลายรูปแบบนะครับนะครับ แล้วก็ แล้วก็สอนวิธีการดูเพศนะครับ ตัวผู้ตัวเมียดูยังไงนะครับ นะครับ ลักษณะเป็นยังไงนะครับนะผม เลี้ยงยังไงให้น้ำยังไงนะครับ การทำความสะอาดยังไงนะครับ นะครับ การตลาดยังไง การแปรรูปยังไงนะครับ ว่าอ่า เลี้ยงเราจะไปขายที่ไหนนะครับนะครับ แต่ถ้าไม่มีที่ขายก็มาขายให้ผมได้นะครับผม นะครับสอนวิธีการดูเพศนะครับ แล้วก็ต้องมีอุปกรณ์ อ่าอุปกรณ์ป้องกัน เช่นถุงมือนะครับ ที่คีบหางนะครับ เพื่อให้สะดวกต่อการจับหนูนะครับ นะครับ แล้วก็ป้องกันการโดนหนูกัดอะไรเงี้ยครับนะครับ ที่ฟาร์มเราก็มี ไว้ดูหลายรูปแบบนะครับนะครับ ไอ้พวกสี่เหลี่ยมนี่จะเป็น ห้องขุนนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับสองเดือนสามเดือนสี่เดือนนะครับ นะครับ ที่หุ้มฟอยล์นี่ก็รักษาอุณหภูมิให้เขานะครับนะครับผม นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อวงกลมนะครับ อันนี้ก็หุ้มไว้เพราะเมื่อก่อนมันโดนแดดนะครับ ช่วย ลดความร้อนให้เขานะครับนะครับผม ก็เลย หุ้มให้เขาลดความร้อนนะครับ ลดได้ประมาณ หนึ่งถึงสององศานะครับ ที่ผมเคยลองนะ ส่วนด้านในก็เป็นหนูคอนโดฝั่งนี้ก็เป็นหนูคอนโดนะครับ ระบบน้ำอัตโนมัติทั่วฟาร์มนะครับ นะครับ ก็ทำให้คนดูหลายๆ แบบนะครับ ใครชอบแบบไหนก็ไปทำนะครับ ไม่ห่วงนะครับ นะครับ ไม่ห่วงนะครับ เอาไปก๊อปปี้ไปทำได้เลยเต็มที่นะครับ สำหรับฟาร์มผมนี่ แบ่งปันอยู่แล้วครับนะครับ ไม่มีสูตรไม่มีกักอะไรสักอย่างนะครับ เลี้ยงแล้วไม่มีที่ขายก็มาขายผมได้นะครับ มาดูงานได้ครับฟาร์มผมก็เน้นแบบเทคโนโลยีแบบนี้ ง่ายๆครับมาช่วยนะครับ เช่น ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ระบบน้ำอัตโนมัติทั่วฟาร์ม พัดลมระบายอากาศ ในฟาร์มอัตโนมัตินะครับ ตั้งเวลานะครับทำเวลา เวลาเที่ยงทำงานเนี่ยครับบ่ายโมงหยุด บ่ายโมงครึ่งทำงานสองโมงครึ่งหยุดนี่ครับประมาณทำเป็น step นะครับสี่ step นะครับ แต่หนูจะได้ไม่ร้อนนะครับผมนะครับ ก็ สนใจอยากมาศึกษาดูงานยินดีต้อนรับนะครับนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับปรึกษากันได้ฟรีๆนะครับผม ฟาร์มเล็กๆนะครับ บริการด้วยใจเนาะ นะครับใครอยากได้สายเหนือ สายเชียงราย เอาไปเลี้ยงเอาไปค่อยสายก็ ยินดีให้บริการนะครับผมนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้สวัสดีครับ